มือใหม่หัดถ่ายภาพควรเริ่มจากโหมดไหนดี สำหรับใน EP นี้นะเบิร์ตจะมาลงรายละเอียดในส่วนของตัวโหมดการถ่ายภาพ โดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยเมื่อได้กล้องมาแน่นอนครับว่าอยากจะออกไปถ่ายภาพนะ แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยไอโหมดถ่ายภาพเนี่ยมันมีโหมดอะไรบ้าง และแต่ละโหมดเนี่ยเขาใช้งานแบบไหนยังไงกันบ้าง และจะได้ภาพออกมาในลักษณะแบบไหน เดี๋ยววันนี้เบิร์ตจะมาสรุปให้ฟังกัน ถ้าเป็นมือใหม่หลายท่านก็น่าจะอยากได้ประมาณว่ายกเสร็จปุ๊บถ่ายแชะภาพสวยทันทีอะไรทำนองนี้ อย่างเช่นโหมด IA กล้องจะคำนวณเองว่า เฮ้ยฉันเห็นภาพแบบเป็น landscape ก็จะเลือกแบบ scene landscape มาให้ ผู้ถ่ายไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับ ยกกล้องอยู่ในโหมดนี้กดถ่ายแชะจบ ได้ภาพสวย นอกเหนือจากโหมด IA ของโหมดภาพนิ่งแล้วก็จะมี IA ที่แบบเป็นของวิดีโอด้วยนะครับผมก็จะเป็นโหมดอยู่ข้างๆกันเลยนะก็จะอารมณ์คล้ายๆกันเลยทีเดียว นอกเหนือจากโหมด IA ทั้ง 2 แบบแล้วนะครับผมยังมีในส่วนตัว Scene Mode แล้วก็ Filter นะตัว Scene Mode เนี่ยก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าจำลองสถานการณ์ณช่วงเวลานั้นๆว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าฉันอยากถ่าย portrait ฉันอยากถ่ายภาพอาหาร ฉันอยากถ่าย landscape เนี่ยในฐานะที่เราเป็นมือใหม่แล้วแบบไม่มี skill เลย เราไม่รู้ว่าจะตั้งกล้องหรือตั้งค่า setting ยังไงนะครับผมให้หมุนมาที่โหมด scene ได้เลย เขาจะมีให้เลือกเลยว่าอ๋อเราอยากได้ถ่าย portrait เราก็จิ้มแบบ portrait ไป เดี๋ยวกล้องมันจะคิดเสร็จสรรพว่าอ๋ออยากถ่าย portrait ใช่ไหมเดี๋ยวฉัน setting ให้อะไรทำนองนี้ หรืออยากถ่ายภาพอาหารแล้วแบบมันดูชวนน่ากิน เดี๋ยวไปจิ้มเลือก food เดี๋ยวกล้องคิดให้เองให้อะไรทำนองนี้นั่นเอง ถ้าโหมดฟิลเตอร์เนี่ยอารมณ์เหมือนประมาณว่าเป็นการเล่นเอฟเฟกต์ต่างๆให้กับภาพนะครับผมอย่างเช่น soft focus ภาพขาวดำ miniature อะไรทำนองนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบมีไอเดียสร้างสรรค์ในการถ่ายภาพอย่างเช่นว่าถ่ายภาพพวกโมเดลต่างๆ แล้วอยากได้แบบมีเอฟเฟกต์แปลกๆอะไรทำนองนี้นะ นอกเหนือจากโหมด IA โหมด Scene แล้วก็โหมดฟิลเตอร์นะครับผมยังมีโหมดการถ่ายภาพพื้นฐานมาให้ใช้งานอยู่ด้วยเช่นกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น P A S M โหมด P หรือที่เราจะรู้จักกันก็คือในส่วนตัวโหมดโปรแกรมนะ อันนี้จะคล้ายๆกับโหมด IA แต่โหมด P เนี่ยมันจะมีอิสระมากกว่าคือค่า setting บางอย่างเราสามารถที่จะปรับเพิ่มเติมเองได้อย่างเช่น ค่าชดเชยแสง ค่า ISO โหมด P ตอบโจทย์สำหรับสถานการณ์ที่แบบเกิดขึ้นอย่างทันท่วงที อาทิเช่น การยก snap นะครับ บางทีเนี่ยบางเหตุการณ์เราเดินผ่านแต่ปุ๊บ เฮ้ยเราเห็นแบบว่ามีคนแบบว่าได้ action กำลังสวยๆพอดี ถ้าเรายกขึ้นมาแล้วเราต้องมานั่งกด setting มันไม่ทันนะครับผม ถ้าเราหมุนอยู่โหมด P เสร็จปุ๊บ ยกขึ้นมาเสร็จปุ๊บ กดแชะจบเท่านั้นเอง เนื่องจากว่าบางครั้งนะครับ เราต้องการความรวดเร็วในการที่จะกดช็อตนั้นๆ หรือ ไม่สามารถที่จะพลาดเสี้ยววินาทีณตอนนั้นได้นั่นเองนะครับผมเราถึงจะใช้โหมด P กัน ต่อไปจะเป็นโหมด TV นะครับผมโหมด TV นะหรือถ้าอยู่ในกล้องค่ายอื่นๆเนี่ยเขาจะใช้เป็นโหมด Speed หรือโหมด S นั่นเองนะครับผมโหมด TV หรือโหมด S เนี่ยตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการควบคุมค่า speed shutter สำหรับ speed shutter จะมีให้เรียกอยู่ด้วยกัน 2 แบบคือ speed เร็วแล้วก็ speed ช้า speed เร็วเนี่ยตัวเลขจะยิ่งมากนะครับผมอย่างเช่น 1/8,000 หรือ 1/4,000 นะอันนี้คือ speed แบบเร็วมากนะครับส่วน speed แบบน้อยๆก็คือ 1/5 1/2 หรือถ้าเกิดเราพูดก็พูดเหมือนประมาณว่า1ใน 2 วินาที ถ้าช้ากว่านี้แหละก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น มีเป็นเลข 1 แล้วก็มีฟันหนูข้างบน 2 อัน หรือเป็นเลข5แล้วก็เลขฟันหนู 2 อันนะ ถ้าแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า 1 วินาที 1 วินาทีในที่นี้ก็เหมือนประมาณว่าเราถือกล้องแล้วเรานับ 1 หรือว่าเราบอก 5 วิก็คือหมายถึงว่ายกกล้องขึ้นมาเสร็จปุ๊บเป็น 1 2 3 4 5สำหรับโหมดนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรังสรรค์ผลงานที่จำเป็นจะต้องใช้ speed shutter เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ อย่างเช่นการถ่ายสปอร์ตนะครับ หรือว่าการถ่ายพวกแนว action ต่างๆ ลงไปถึงการถ่ายแบบว่ามีการ movement ที่แบบมีการพลิ้วไหว อย่างเช่น การถ่ายคลื่นทะเลซัดที่แบบว่าเป็นคลื่นน้ำแบบพลิ้วไหวนะครับ หรือแบบมีความนุ่มนวลอะไรทำนองนี้ รวมไปถึงการถ่ายการเหวี่ยงไฟนะครับผมก็เราจะเห็นเป็นเส้นไฟใช่ไหมแต่เป็นริ้วๆๆแบบนี้เนี่ยโหมด S ก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน และนาเบิร์ตจะขอเสริมนิดนึงว่าถ้าเราใช้ speed shutter ที่ค่อนข้างที่จะช้าจำเป็นจะต้องมีขาตั้งติดกับกล้องเอาไว้ด้วย เพราะว่า speed shutter ที่ต่ำกว่า1/10 หรือ1/5 ลงไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมือเราจะถือไม่ค่อยได้นะครับผมแม้ว่าตัวเลนที่เราจะใช้เนี่ยมีระบบกันสั่นก็ตามที ต่อไปจะเป็นโหมด AV นะหรือถ้าเป็นกล้องค่ายอื่นเขาจะเรียกว่าโหมด A นะซึ่งในที่นี้เป็นคำที่ย่อมาจาก aperture นั่นเอง หรือค่ารูรับแสงสำหรับโหมดนี้เราจะให้ความสำคัญกับค่ารูรับแสงเป็นหลัก เราชอบเปิดค่า f กว้างๆใช่ไหมหมุนมาโหมดนี้เลยครับ แล้วเราก็จะสามารถที่จะคุมไปเลยว่าอ๋อถ่าย portrait อยากได้เบลอหลังสวยๆปรับไปเลยครับ f 1.2 1.4 1.8 ก็ว่าไป ซึ่งถ้าเป็นโหมดอื่นเนี่ยกล้องมันจะคำนวณเอง โดยที่ว่ามันไม่สามารถ อ่านใจเราออกว่าอ๋อเองอยากใช้ f 1.8 ใช่ไหมแต่ไม่อะฉันจะใช้ f4 ให้อะไรทำนองนี้นั่นเองสำหรับโหมดนี้นะครับตอบโจทย์เพื่อนๆที่ชอบการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอการเสพ bokeh จากดวงไฟ รวมไปถึงการถ่าย portrait ด้วยนั่นเอง อีกโหมดหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันก็คือโหมด M นะครับผม M ในที่นี้คือ Manual นะถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยบางคนอาจจะโดนปลูกฝังความคิดมาว่าเฮ้ยอยากเก่งต้องใช้ M โหมด M นะครับผมนาเบิร์ตบอกเลยว่านาเบิร์ตเคยผ่านจุดนั้นมาเหมือนกันนะแต่บอกเลยว่าไม่จำเป็นเสมอไป ถ้าในเบื้องต้นแนะนำว่าให้ใช้โหมด A หรือโหมด P ไปก่อนก็ได้ หรือแบบว่าต้องการความรวดเร็วก็ใช้โหมด auto ไปนะเพราะว่าโหมด M ในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าคุณจะต้อง คำนวณ setting ทุกอย่างเองนะครับผมตั้งแต่ค่า speed shutter ค่า ISO ค่ารูรับแสงนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยทุกค่ามีความสัมพันธ์เหมือนกันหมด ถ้าเราลดค่า speed อีกค่าหนึ่งจะต้องมีการปรับเพิ่มขึ้น หรือถ้าเราไปเพิ่มค่า ISO บางค่าก็จะต้องมีการลดลงมาอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับโหมด M เนี่ยสามารถที่จะนำไปประยุกต์การถ่ายภาพได้แทบจะทุกแนวนะครับผมคือง่ายๆว่าโหมด P โหมด S โหมด A เนี่ยเขาถ่ายอะไรได้โหมด M ถ่ายได้หมด รวมไปถึงการถ่ายภาพแบบในระดับ Advanced บางอย่างเนี่ยก็จำเป็นจะต้องใช้โหมด M ด้วยเช่นกัน อย่างเช่นการถ่ายภาพดวงดาว หรือการถ่ายภาพออโรราอะไรทำนองนี้เนี่ยโหมด M จะมีความสำคัญมากเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้ทางZoomCameraเองก็เคยทำบทความที่เกี่ยวข้องกับ Triangle of Exposure ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะไปทำการอ่านแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับผมเพราะว่าเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่สามารถที่จะ up ความสามารถแล้ว up skill ของเราในการถ่ายภาพได้เป็นอย่างดี หลังจากที่นาเบิร์ตได้แนะนำโหมดการถ่ายภาพของ EOS M50 ให้กับมือใหม่แล้วนะ หลายๆท่านอาจจะยังงงๆว่านะผมควรจะเริ่มจากโหมดไหนดีนะครับ อันนี้เอาแบบสั้นๆ ง่าย ๆ เลย ถ้าเราเริ่มแบบมือใหม่แบบหัดแกะกล่องเลยนะครับ แนะนำว่าไปที่โหมด IA ก่อนนะครับผมเพื่อความง่ายรวดเร็วนะครับผมจะได้ยังไม่ต้องงงว่าเฮ้ยเราจะต้อง setting อะไรแบบไหนยังไงนะรวมไปถึงโหมด Scene แล้วก็โหมดฟิลเตอร์ส่วนถ้าใครที่แบบว่าเริ่มมีแบบไปทำการศึกษาแล้วก็เรียนรู้การถ่ายภาพบางส่วนมาแล้ว ก็จะเริ่มแบบว่าเฮ้ยอยากใช้โหมดอื่นๆบ้างนะครับผมถ้านอกเหนือจากโหมด IA นะเบิร์ตก็จะขอแนะนำมาเป็นที่โหมด A หรือโหมด P ก่อนนะครับผมเพราะว่าโหมด P เนี่ยมันจะก้ำกึ่งกับโหมด IA นะครับผมแต่แค่ว่ามันจะมีสามารถที่จะปรับ setting บางอย่างได้นะรวมไปถึงโหมด A นะครับผมนะเบิร์ตบอกเลยว่าตัวนะเบิร์ตเองก็ใช้แต่โหมด A มาโดยตลอด ส่วนถ้าใครที่คิดว่าฉัน advance แล้วฉันเข้าใจโหมดการถ่ายภาพทั่ว ๆ ไปแล้วนะครับผม ไปที่โหมด M ได้เลย ซึ่งใน EP นี้นะเบิร์ตก็จะขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ส่วน EP ถัดไปจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรของกล้อง Canon นั้น ต้องฝากติดตามช่อง YouTube ของ Zoom Camera เอาไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นาเบิร์ตขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ